ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยากจะพาทุกคนไปเก็บผักปังกับแม่กับยานะคะ เพื่อจะไปใส่อ่อมหอยเนาะผักปังแล้วก็ปลูกอยู่ใต้ต้น บวบเราเนี่ยค่ะ ไปดูค่ะ งามงามทุกคน นี่จะไปใส่อ่อมหอยนี่ยอดนี่
เอาเก็บหญ้าออกพร้อมกัน
เห็นไหมคะผักปรัง
ใส่ผัก
ใส่ผักปังมันจะอร่อยนะทุกคนมันจะมีความ
มีผักปังนี่
นัวๆของมันนะ
พอแล้วบ่ใส่หลายเราก็ไปเอาใบ
ไหนแม่เอามาซื้อใส่เยอะแค่ไหนนี่มาผักปังของเรา
ชะพูอีก
เป็นใบชะพลูนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปใส่อย่างละนิดอย่างหน่อยเนาะมันขาดไม่ได้นะคะเนาะใส่ใบชะพลูมันจะหอมมีเอกลักษณ์นะ
ถือว่าเป็นอ่อมอีสาน
ใช่ใบชะพลูผักปัง นี่ใส่อย่างนิดอย่างละหน่อย
ผักที่เราเก็บมาก็ประมาณนี้นะคะ มีใบชะพูผักชีลาว แล้วก็ผักปังนะคะทุกคน เดี๋ยวยาเอาไปล้างก่อนแล้วมาหั่นค่ะ
เราจะเห็นชิ้นแบบนี้นะคะต้องตัดต่าง
ใส่นะคะจะเพิ่มความเป็นอีสานเป็นของมากยิ่งขึ้นนะคะ แกงใส่อ่อมหอยนะคะ ผิวมะกรูดข่าตะไคร้พริกหัวหอมกระเทียม
หอม
นี่ข้าวจี่ข้าวเบือนะทุกคน ทำใส่อ่อม มันจะหอมอร่อยนะคะ ไม่ใส่ข้าวคั่วนะจะใส่ข้าวนี้แทน
ข้าวเบือยากรอบแล้วค่ะ เอามาตำค่ะทุกคนเทใส่ครก
อันนี้หอยจุ๊บนะคะ หอยจุ๊บลูกโตๆนะน้าส้ม น้าข้างบ้านน้าหน้าบ้านนะไป งมมาเนาะนี่ ยาตัดตูดเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน นี่มาทำอ่อมหอยกัน
ออกได้หอม
นี่
เอาไปใส่พร้อมบักหอยบ่ได้เด้มันสิอิหยัง พริกแกง
แม่จะตั้งพริกแกงก่อนนะคะเนาะจะปรุงพริกแกงก่อน
ปรุงรสแล้วก็สิเอาหอยเข้าหอยลง
พริกแกงก็จะเยอะๆแบบนี้นะคะเนาะเวลาเราใส่พริกแกงเยอะเนาะเวลาเราอ่อมหอยค่ะพริกแกงมันจะไปอยู่
ตามหัวหอย
ในตัวหอยอะค่ะเนาะตรงปากหอยเนาะมันจะไปอยู่ตรงนั้นทั้งพริกกงพริกแกงข้าวบงข้าวเบือเวลาเรากินมันจะอร่อยค่ะแม่จึงจะใส่พริกแกงเยอะเนาะ
พริกแกง
ถึงความเผ็ดไม่เผ็ดนะคะพริกเนาะแต่จะเป็นพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูด หัวหอมกระเทียมแบบนี้ค่ะ
น้ำปลาร้าหนึ่งทัพพ
ปลาร้านะคะ
ี ก็จะนัวๆ
แนวกินอีสานมันก็จะขาดปลาร้าไม่ได้นะคนนะมันจะนัวนะคะเนาะ
ปรุงรส
เติมชูรสไป1ช้อนชาค่ะ
น้ำปลาก็เติมทีละนิดก่อนนะคะ จืดจางก็ค่อยเติมใหม่เนาะ
สินะคะพริกแกงเขาได้ที่แล้วนี่ออกแล้วนี่กลิ่นหอมแล้วฮะ
ร้อนแล้วนะคะเนาะหอมแล้ว เทหอยลงไป
ใส่หอย เกลือกับพริกแกง พริกแกงก็สิได้เข้าไปใน ถ้าฝาหอยอั่นเปิดพริกแกงก็เข้าในฝาหอย เดี๋ยวก็ คั่วพอนี่จักหน่อยก็ค่อย เติมข้าวคั่ว
เติมน้ำ
เติมน้ำเติมนี่เข้าไปพอใส่ผัก
นี่นะคะ ก็จะเป็นผักที่เราหั่นไว้แล้วก็นี่นะคะข้าวเหนียวตำเนาะข้าวเบือนะคะ ที่เราเรียกกันเนาะมันจะอร่อยกว่าข้าวคั่วทุกคนมันจะหอม แล้วก็ทำให้น้ำแกงของเราเหนียว นี่หอยเริ่มนี่หอยเริ่มสุกแล้วแม่ก็จะใส่นี่นะคะ ข้าวเบือ นี่ หอยเราก็ไม่ต้มนานนะคะทำไม่นานเนาะเดี๋ยวเรา ตั้งไฟนานมันจะผอมค่ะทุกคน
ก็จะเติมน้ำสะอาดลงไปนะคะ
ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราจะตั้งไฟไว้ให้เขาเดือดนิดนึงนะคะเนาะส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างจะได้เข้ากัน ข้าวเบือก็จะได้สุกค่ะ หม้อเดือดแล้วค่ะทุกคนได้ที่แล้ว เลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่างได้ที่แล้ว อร่อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปผักทุกอย่างใส่ไปพร้อมกันหมดเลยค่ะใบแมงลงแมงรักผักชีผักปัง นี่ค่ะใส่ลงไป ผักของเราเอง แป๊บเดียวก็จะสุกนะคะเห็นไหมคะ หอมฟุ้งเลยค่ะ เราจะได้กินจุ๊บกันแล้วนะคะทุกคนนี่แหละออมสุดที่รักนะคะ รักไม่รักก็ได้โจทย์นี่แหละแล้วก็เรียบร้อยนะคะ ออมหอยของเราผักสุกแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะที่ยาบอกว่า พริกแกงเครื่องแกงก็จะไปปิดอยู่ที่ปากเขาเห็นไหมคะเนาะเวลาเราจุ๊บมันก็จะอร่อยนะคะทุกคน นี่คืออ่อมหอยจุ๊บนะคะ ขอบคุณที่ดูจนจบเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน
ทำเสร็จแล้วจะมาจุ๊บให้ดูค่ะ ก็เอาวิธีทำหอยจุ๊บแบบบ้านยามาให้ดูนะคะ ใส่ข้าวเบือค่ะทุกคนอร่อยดี ขอบคุณที่ดูจนจบเจอกันคลิปหน้าค่ะ